พบกับผมหนูวังเวงครับเพื่อนๆวันนี้ผมได้ไปเจอเจอสูตรหาเลขท้ายสองตัวล่างมาฝากเพื่อนๆครับได้มาจากสาวอีสานสิพารวยครับสูตรในการคำนวณสองตัวล่างมีดังนี้ครับเริ่มต้นเราต้องเอารางวัลที่หนึ่งงวดก่อนหน้านี้มาเป็นตัวตั้งตามด้วยสองตัวล่างเอามาคำนวณนะครับเพื่อนๆเริ่มต้นจากการที่นำหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง เอามาบวกต่อเนื่องกันสองครั้ง หลังจากนั้นเราก็นำหลักสิบของสองตัวล่างมาบวกอีกสองครั้ง ตามติดด้วยหลักหน่วยของสองตัวล่างหนึ่งครั้ง ส่วนเลขแปดนั้นเป็นอัตราคงที่ครับเพื่อนๆเมื่อได้ผลบวกแล้ว ก็นำมาบวกหนึ่ง ได้ผลลัพธ์จากการบวกหนึ่งก็เอามาบวกเจ็ดแล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เลขเด่นกันนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะคิดเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ลองดูกัน รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออกคือ สองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์ สองตัวล่างออกหกศูนย์ฉะนั้นสูตรของเขามีอยู่ว่าต้องนำหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งมาบวกกันสองครั้งครับศูนย์บวกศูนย์ ก็ได้เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับเพื่อนๆหลังจากนั้นครับเอาหลักสิบของเลขท้ายสองตัว งวดที่ผ่านมาคือเลขหกนำหกมาบวกต่อกันสองครั้งครับหกบวกหกได้สิบสองครับหลังจากนั้นนะครับเอาหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวมาบวกหนึ่งครั้ง ตามตัวอย่างก็คือศูนย์เมื่อสิบสองบวกกับศูนย์ก็ยังได้สิบสอง หลังจากนั้นเราบวกด้วยเลขแปดคือเลขอัตราคงที่บวกแปดจากสิบสองบวกแปดก็กลายเป็นยี่สิบ เราได้เด่นและตัวแรก เลขสองไม่เอาเอาเลขศูนย์ครับเด่นตัวแรกได้เลขศูนย์ครับหลังจากนั้นเอาอัตราคงที่คือเลขหนึ่งบวกเข้าไปอีกหนึ่งครั้งยี่สิบบวกหนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ดครับเราก็ได้เลขหนึ่งเป็นเลขเด่นอีกหนึ่งตัวครับหลังจากนั้นบวกอัตราคงที่ที่เลขเจ็ดครับยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบแปดครับฉะนั้นตามสูตรของสาวอีสานสิพารวยจะได้เลขเด่นสองตัวล่างมีดังนี้คือมี ศูนย์ มีหนึ่งแล้วก็มีแปดครับเพื่อนๆก่อนจะจากกันไปครับเพื่อนๆอยากจะบอกว่าการคิดคำนวณหวยนั้นเป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ตามหลักทางสถิติอาจมีข้อผิดพลาดนะครับเพื่อนๆฉะนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับดูไว้ชอบเลขตัวไหนเอาไปเป็นองค์ประกอบในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดถัดไปนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งว่าเลขเด่นของสองตัวล่างมีเลข ศูนย์ หนึ่ง แปด ขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีร่ำรวยเฮงๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ